เป็นใบหมอนัดครับ
สวัสดีครับพบกับช่องช่างตั้มกกอกนะครับ สวัสดีครับ
วัคซีนใช่ไหมคะ
โอ้มานามาทำอะไรเนาะพี่น้องนะครับมาหาสามณีอะไร
ใช่ครับหมอนัดใหม่แล้วนะรู้ยัง
ยังไม่รู้เลย
เนาะบาทนี้
นี่
ยังไม่รู้หมอนัด
นี่
ใช่ไหมครับ
เลื่อน วันใหม่แล้วนะครับน้อง
ค่ะ
เลื่อนวันใหม่เป็นวันที่3นะ
วันที่3เดือนหน้าเหรอคะ
ไม่ใช่จากวันที่3เลื่อนเข้ามาอีก
จากวันที่ 3เป็นวันที่27เดือนนี้ขอโทษที
อ๋อ อ๋อ
นะฮะ
อ๋อนี่จะกลับมาทันไหมล่ะเนี่ย
ฮะ วันที่27เดือนนี้
เป็นวันที่27นะ
โอ้จะกลับมาทันไหมคะ
นั่นแหละก็เลื่อน ชื่อถูกต้องใช่ไหมครับ
ชื่อถูกต้อง
ต้องค่ะ
โอเค ก็
วันนี้วัน
ไปรับวัคซีนกันนะ
ที่เท่าไหร่แล้ววันนี้
วันนี้วันที่
โอ้ไปรับวัคซีนเพิ่นว่าพี่มานา
19
ถ้า
10 20มั้ง
แต่ว่าเมื่อกี้หมอบอกว่าถ้าวันที่27ติดธุระวันที่24ไปได้
24
ใช่ฮะ
ไปฉีดก่อน
ไปฉีดก่อนได้
24ที่รู้สึกจะเป็นโมเดอร์นานะ
ไปฉีดโมเดอร์นา
ไม่เอาหนูจองไอ้นั่นมาแล้วแอตตา
แอตตาอ้าวแอตตาก็แอตตานะ
ครับผม
แอตตาแอตตา
24เขาฉีดโมเดอร์นากัน
แอตตาแอตตา
ไปรับโมเดอร์นาได้
ถ้า24เป็นโมเดอร์นา
โอเค
นี่นะครับ ตอนนี้ก็เร่งรณรงค์นะครับฉีดวัคซีนนะครับตอนนี้นะครับแจกถึงบ้านเลยนะครับ
ไปพร้อมกันครับ โอเคครับเราไป เอาให้ลุงพลต่อ
บุกถึงบ้านเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ
มันเหมือนว่า
รณรงค์กันอยู่นะครับ
รักมากเลยคือ
ยังไม่ได้ฉีดนะครับ
กลับบ้านแล้วต้องบังคับให้รีบกลับ
ผมเรียบร้อยแล้วนะครับ
เขารู้ว่า
รอแต่เข็มที่ 3ที่ 4พี่น้องเข็มที่ 5 นะครับ
วันที่ 3 ที่ 4 ลุงไม่ว่างแน่ๆเขาบอกไปไม่ได้ใช่ไหมยูทูบเบอร์ก็ไม่ว่าง
ตามนโยบายของรัฐของหลวงนะครับ
เขารู้เลยเพราะว่าครั้งนั้นเขาจะเลื่อนนัดเข้ามาอีก เขารู้ว่าไปไม่ได้ ยังไงลุงก็จะไม่ไป
ไปฉีดก็เป็นผลดีของเราเองนั่นแหละนะครับ
แล้วยูทูบเบอร์ก็จะไม่ไปด้วย
เขากลัวเราตายพี่น้องนะครับ
ใช่เขาก็เลยเลื่อนเลย
เลื่อนเลย
เลื่อนเลยมันมาใกล้เลย
ค่ะ สองทางที่หนูเลือกก็คือฉีดก่อนแล้วค่อยไป
อ่า
หรือไปแล้วก็ต้องรีบมา
อ่า
สองทางครับผม
ใช่ มีสองทางให้เลือกเนาะ
โอเคครับผม
เดี๋ยวนอนคิดดู
ต้องลองคิดดูเนาะ
ครับผม
ขอบพระคุณค่ะ
ครับผม
นี่นะครับ
เราไปบ้านลุงพลต่อ ไปทางนี้เหรอ
พี่มานาก็เป็นอสมพี่น้องอีกหนึ่งวันเนาะ มาเจกเพิ่นว่า
ชองไปฉีดไหมลูก ชองไปฉีดโควิดป่ะ
พี่มานาเป็นอสมในหมู่บ้านแล้วพี่น้องกับพี่แดงเนาะ
ชื่อปุยฝ้ายนะ
พี่มานาเป็นอสมแล้วบ่
ไปอสมมาไปนี่มาเมื่อกี้
เป็นอสมในหมู่บ้านยูทูบเบอร์แล้วบ่
อสม
อสมต้องแจกแบบนี้แล้ว
ไปกับพี่แดงเมื่อกี้พาพี่แดงไปฉีดยาเขาไม่ฉีด้ให้เขาก็ให้มาวันที่27
โอ ครับผม นึกว่าเป็นอสมในหมู่บ้านสวนยางของเราแล้ว
นั่นแหละ มาบอกเพื่อนๆว่าเป็น
<laughs> กับพี่แดงก็เหมาะอยู่เด้อเราเป็นอสม ไปแล้วพี่น้องนองแหน่งนองแหน่งไปแล้ว นายมานะกับมานาไปแล้วนะครับ ไปแจกแล้วนะครับ ทำหน้าที่อสมนะครับ
แล้วก็ไปฉีดวัคซีนนะ
มานาบอกว่าป้าซอไปฉีดวัคซีนนะ เคาะทุกบ้านทุกหลังนะครับใครยังไม่ได้ไปฉีดนะพี่น้องนะ เคาะทุกหลังเลยนะครับ คนไร้ตัวตนบ้านหลังใหญ่เลยหลังนี้เพิ่นว่านะครับ ทำให้ใครอีกค่านะครับก็ยังไม่รู้นะครับเขาให้ ทำก็ทำไปนะครับยังไม่นั่นเลยครับยังให้ไม่บอกนะครับไม่บอกนะครับว่าจะให้ใครนะครับ เขาบอกว่าจะได้แบบนี้ทำแบบนี้4 เมตรคูณ6คูณ5แบบนี้นะครับผมก็ทำตามแบบไปนะครับ นี่นะครับลุงหว่างก็ไปกินข้าวอยู่นะครับ นั่งรอกินข้าวอยู่นะครับตอนนี้ลุงหว่างนะครับ ไม่ค่อยได้เข้ามาก็ตามกดให้ ทุกคลิปเลยเด้อช่างตั้มนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับคุณไร้ตัวตนนะครับ คุณ HDDS นะครับสวัสดีครับ ตอนกลางวันก็แดดร้อนนะครับ FC นะครับร้อนมากๆนะครับ ถ้าไม่มีร่มยางก็ลำบากนะครับ ร่มยางก็ใบไม้ร่วงหมดแล้วนะครับ พี่นีไปฉีดอยู่นี่บอกกกตูมของเรานี่บอกพี่
จ้า
โอ้
ฉีดแอตตา
ครับ
ฉีดไปแล้วหนึ่งเข็ม
เหลืออีก
รอเข็มสองนี่แหละพร้อมกัน
โอ้เหลือเข็มสองวันนี้เนาะ
จ้า
ครับ
ระยองบ่ฉีดมาฉีดที่
โอ้
มันง่ายด้วยอยู่ระยองมันต้องจอง
ครับ อันนี้มันโอ้เขาให้บอกเขาไปฉีดพี่เอ้ย
จ้า
มีหมดคู่อย่าง
อยู่ระยองอ่ะจองโหยกว่าจะได้นาน
ครับ อันนี้มีแต่เขาอยากให้เรามาฉีดมันยามันเหลือไง
จ้า ฉีดก็ไม่เห็นจะเป็นไรเนาะ
ครับไม่เป็นไรครับอยู่สบายอยู่กินข้าวอร่อยอยู่ ก็รอลุงวางอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับ
จักมือใดสิได้ปลาป่า น้ำเขา
อันไหนครับ
จักมือใดสิได้ปลาป่าน้ำเขา
ปลาป่า
นานุพังแล้วพังอีกยอดน้ำ ใส่ที่ส่งให้ใช่ไหม5 นาที2 ทุ่มเดี๋ยวจะลง ถ่ายเอาช่างดู ดูมันก็จะบอก ถ่ายแล้วก็ได้กินก่อนทำงานนะ
ตอนนี้ก็รอลุงวางกินข้าวนะครับ
มันแพ้น้ำไอ้นี่น้ำบ่อแล้วหน้า
นี่นะครับขออนุญาตลงคลิปนะครับ